โอเคครับเอาละครับสวัสดีครับผมก็มีนคุงโอเควันนี้เราจะมาเล่นกันใน Prop Hunt ในโม Prop Hunt ในซ่อนหาครับใน part ที่สอง อี พี ที่สองนะครับโอเคเรามีแขกรับเชิญนะครับคนคุณเป็นคนแล้วครับ เบสล็อกเก็ตนะฮะ
คุณ เบสล็อกเก็ตแล้วโอ้โห
<laughs> เขาอยากออกคลิปนะโอเค
โอ้โหคน อยากออกคลิปอ่ะ
จริงๆก็มีคนนึงอยากจะออกครับแต่ผมลืมฮะถ่ายไม่ทัน เตือนไม่ทันเนี่ย
อย่างเงี้ย
เบสคุณเป็นคนหาเปล่าครับ
ครับผมเป็นคนไหนผม
โอ้โอเคครับคุณเบสครับ ผมเป็นคนซ่อนนะคุณเบส
ปิงเยอะ
มันจะเรียกคุณเบสทำไมนะไหนดูดิ โอ้กดผิด
ไอฮาเบส
กดตรงเปอร์เซ็นต์ อ้าวเบสคุณเบสคุณเป็นคนหานะครับ เห็นเขาเวลน้อยๆนี่ครับไปเซิร์ฟอื่นนี่เขาเวลโหดกว่านี้นะฮะ
โหดกว่านี้นิดนึงเว็บแปด
เวลอะไรครับเวลอะไรนะ
เว็บแปดเซิร์ฟอื่นเว็บแปดเซิร์ฟนี้เว็บเจ็ด
เวลแปด โอ้โหไม่ต่างกันเท่าไหร่นะโอเค ผมจะพยายามซ่อนแบบเนียนที่สุดเท่าที่คุณเท่าที่ผมจะทำได้นะฮะ
ต่างกันเยอะ
โอเคคุณเบสครับคุณเดี๋ยวผมจะ
เป็นไรอ่ะ
ผมยังซ่อนไม่ได้เลยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วซ่อนเรียบร้อยแล้ว
เป็นไรครับคุณอ่ะ
ผมเป็นของที่เรียกว่ามันบางๆบางๆบางๆอันนี้
มาอะไรวะ
บางๆนะบางๆ
อยู่แถวนี้ไหม
อยู่อยู่แถวนี้ใกล้ๆใกล้ๆแถวนี้ฮะ
แถวไหน
ใกล้ๆแถวนี้ตายแล้วหนึ่งฮะ
ใครวะเนี่ย เอาใครตายวะ
<laughs> ไม่รู้ฮะ
แม่งเป็นโถเยี่ยว
ครับแต่ผมจะบอกนะ spoil คนอื่นไม่ได้นะ ตอนนี้ มีคนซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ แปลกจังเลยครับ
ค้นหาหนึ่งคนจริงๆ
ใช่ครับคนมันน้อยนะเฮ้ยอีกคนนึง อีกคนนึงนี่ผมใบ้ให้ว่าอยู่ในบ้านนะแต่ผมไม่บอกเป็นอะไร โอ้เนียนมากครับเนียนมากเนียนเนียน
โอเค
เนียนจริงๆฮะผมบอกเลยครับ
เล็กใหญ่กลางเล็ก เฮ้ย
ผมเป็นชิ้นแบบกลางๆกลางๆกลางๆ
เล็กกลางใหญ่ กลางอีกแล้ว
กลางแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็กลางหมดเนี่ยมันจะเล็กเล็ก
เก้าอี้วะใช่ปะ เก้าอี้วะชัดเลยอื้อหือ
ตายครับเอาแล้วพี่คนเดียวแล้วตอนนี้ ระหว่าง hunter
เดี๋ยวพี่มีนไหน
ไม่บอก เป็นสิ่งที่เรียกว่าบางๆบางๆเนียนเนียนเนียน
แห ม เดี๋ยวให้ยี่สิบวอลเล็ต
ยี่สิบวอลเลตโอ้เดอะ เร็วๆเลยเลยหาเจอแล้วไม่หาเบสไม่เจอเบสจะไหน อ้าวผมผมจะเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ย
อยู่ในบ้านปะ
จะเปลี่ยนร่างแล้ว
พี่อยู่ในบ้านไหม
ไม่ได้อยู่ในบ้านหรอก
อยู่ไหน
อยู่นอกบ้านเราเล่นอยู่ในบ้านเราเล่น
เอา อยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
ฮะ เอออยู่ในบ้านเหรอ
เราเล่นครับอยู่นอกบ้านครับ อยู่บนบ้านอยู่
เอา มึงเป็นคนเชื่อง่ายๆอยู่เอ้ย
มันชื่อง่ายๆอยู่ เฮ้ย
อะไรอะไร
<laughs> เออแม่งเออยิบหายแล้ว เออไปขึ้นไปข้างบนนี่อย่ามายืนมอง
ไม่เห็นนะ
เอออย่างนั้นแหละขึ้นไปข้างบน
หลอกวะเนี่ย
<laughs> เออแถวนี้เนี่ยหาเจอ นี่เดี๋ยวขอรอเลย
ใช่เหรอ
เอานี่ไงหัวเราะแล้ว เร่งเสียงเพื่อความสนุกหน่อย เจอแถวนี้นะครับ
ไหนวะ
<laughs> ไม่บอกหรอก
เนี่ย
ว่าคุณเบสจะหาเจอไหมฮะ
ใช่เหรอ
อ๋อเบสเปลี่ยนปืนแล้ว
โอ้
เอาสาแรครับจังหวะนี้
ตอนแรก
เอาคุณเบสครับตอนนี้ฮะวิ่งไปไหนครับไม่รู้ครับตอนนี้ครับเขาวิ่งเลยผมมามากเลยครับเนี่ยบอกหยุด
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
อยู่แถวที่เดิมนะฮะ
ไม่บอก
วิ่งลงไปข้างล่างครับวิ่งลงไปข้างล่าง
คุณบอกมา
อยู่แถวกลางตลาดรอเล่นครับ ไปเดินไปเลย ทำไง เดี๋ยวมีคนทักมา
ไหน
แถวไหนครับหาดูหาดู
อย่า
กระโดดลงไปเลยพี่ดิษเออคุณเบสคุณเบส
ไม่เห็น อยู่ไหน
แถวนี้แน่ ออกมาเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ฮะใครจะชนะครับตอนนี้
เอา แพ้แน่เลย
แถวนี้สิ
โอ้เสียงหัวเราะก็ไม่
เอาเอาแล้วจะตายใครจะตายก่อนเนี่ย พี่เบสดูไอ้คนเบสดู
เย็ดดอก
<laughs> เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับ
โถส้วม
คุณเบสเป็นคนหาหรือเปล่าครับ
อ่าเป็นคน ซ่อนอะ
เอาซ่อมเหมือนกันโอเค เอา เบสคุณเบสเป็นไรผมได้โทชีอ่ะ
อะไร ป้าย
ได้โถฉี่อ่ะ คุณเบสคุณได้อะไรครับ
เป็นป้าย
ป้ายยังไงอ่ะ
ป้ายอะป้าย โหโดนไม่ขึ้นด้วย ตรงไหนมันจะเนียนวะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ถ่ายคลิปมาเกือบห้านาทีแล้วนะ
นี่ไงตรงนี้เนียนแน่นอน โคตรเถื่อน
นี่ครับโทชิอยู่ในบ้านฮะ
คือ พี่มาดูผมดิโคตรเถื่อน
ยังยังหาไม่เจอเลยว่าใครอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเนี้ยตรง
เฮ้ยมัน hunter จะ เอ เอฟ เค นะครับ เนี่ยยืนนิ่งเลย เดี๋ยวมันก็วิ่ง
อ๋อโถยิ้วเดินได้มา
อ้าว
เอาชนะ
<laughs> ชนะ วันเถอะอ๋อแต่เขาจะออก คนก็อ้าว
อ๋อคุณซ่อน
ชิบหายแล้วครับ ผมเป็นคนหาฮะ
ค่อนข้างเกลียด
หมอเขาใครจะตายก่อนนะครับคุณเบสครับผมลองผมกับคุณนะฮะ เจอขวานมาครับอะไรหน่อยครับคุณเบส
โอ้ย แอบที่ไหนเนียนวะเนี่ย
ไม่เป็นของเล็กกลางใหญ่ครับเล็กกลางใหญ่
เออก็กลางๆนะสีดำๆโอ้
กลางสีดำๆรอรถหรือเปล่า
หายรู้เนี่ย
หรือว่าซ่อนในรูแล้วนะ โอเคอีกสามวิครับคุณเบส
ซ่อนอยู่ตรงบ้าน
เป็นสิ่งที่เรียกว่าดำๆ
น่าจะเห็นแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> หาโคตรง่ายเลย คุณเบสครับอีกคนนึงเป็นอะไรครับบายบายหน่อยก็ดี
เป็น ไม่บอกดีกว่าเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า นั่นแหละ
เรียกว่าอะไร
นั่นแหละครับเป็นอันนั้นแหละ
แถวๆไหนครับคุณเบส
กำลังเดินอยู่ด้วย
เดินอยู่เลยเหรอ
แถวๆจุดเกิด
แถวจุดเกิดโอเคแถวจุดเกิด <laughs> เอาไม่หน่วย spoil หน่วย spoil โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
แถวจุดเกิดนี่แหละใกล้ๆเนี่ย
ใกล้ๆต้องใส่ที่เดียวกันเอ้ยเดี๋ยว
ใกล้ๆร้านร้านน้ำเนี่ย
ใกล้ร้านน้ำ
นี่แหละแถวนี้แหละ
อะไรนี่
มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอยู่ใต้ ใต้ร่ม
ใต้ร่ม <laughs> โดนแล้ว นี่ครับการ spoil มันเป็นสิ่งที่สนุกมาก
โอ้เป็นคน
อ่าเป็นเป็นคนซ่อนครับคุณเบสครับ
ตู้ไปรษณีย์ แหละจะเนียนไหมเนี่ย
โอ้เบสเราเราเนี่ยเหมือนกันเนี่ย เบสอยู่ไหนอ่ะโอ้เบสเบสเบสสวัสดีสวัสดีสวัสดี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน
อ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังวิ่งตามกันเนี่ย โอ้ยติดติด โอเคเรียบร้อย
นี่เลยเอาชิบตกชิบหายแล้วมึง
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนี้แม่งเลย
ไม่รู้เราไปละ ตาคนต่อไปไว้เพื่อนสวัสดี ชิบหายแล้วยังหาที่ซ่อนไม่ได้เลยเบส
โอ้อย่าซ่อนตรงนั้น
เบสอยู่ไหนยังหาที่ซ่อนยังไม่ได้เลย
อยู่บนร่มอ่ะเออนั่น
ไอ้เบส ไอ้เบส
ข้างบนนะเออ
ลงมาข้างล่างก่อนจะตาย เดี๋ยวกำลังหลบเอาปืนหารหลบหลังเสาแล้วครับตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ คลิปนี้อ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
ประมาณแปดนาทีสามสิบเก้าวิครับเมื่อกี้ คุณเบสครับ hunter อยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับ อยู่อยู่บนไอ้เนี่ยอยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยชิบหายมันเห็นแล้วมั้งเนี่ย
เห็นแล้วแหละครับตายเลยครับ
ไม่เห็นแล้วกูยังควาย
ยังควาย ยังควายด้วยนะครับ
โตแล้วกู
โอ้ตาย อ๋อกดไลค์ผมแล้ว
กดไลค์
ผมไม่ค่อยเนียนเลยครับคุณเบส
กดไลค์กัน
hunter อยู่ตรงไหนเนี่ย ชอมอนะครับ
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรครับ
เขาเดินไปแล้ว
คุณเบสมองไม่เห็นแล้วครับ
เดินเข้าบ้านแล้ว
คุณเบสตายแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ย นี่ไง โอ้ เจอแล้ว อยู่ตรงร้านขายขนม
ร้านขายขนม
รู้สึกว่าจะเห็นผมแล้วมั้งนะ
อย่างนี้ก็เนียนเหรอ
ผมน่าจะตายในเร็วๆนี้ครับเชื่อผมเถอะ
เขามาแล้วชิบหายแล้วครับ
อ้าวเฮ้ยไปหายแล้ว
ไม่ไม่เห็น
<laughs> อะไร จะเปลี่ยนร่างแล้ว ถึงเวลาบักแล้ว
เฮ้ยจะเปลี่ยนของ โคตรเกรียน
ถึงเวลาบักแล้วครับ นี่คือวิธีการบักนะครับ ใครที่ไม่รู้ก็เอาไปทำกันได้
มันบั๊กตรงไหน
บักแล้ว เอาชิบหายเลย บักไม่สมบูรณ์ว่ะ เฮ้ย บักไม่สมบูรณ์น่ะ
ไม่เป็นไรอาจจะไม่เห็นก็ได้ เฮ้ยนี่ไงโอ้โหอย่างเกรียน
เกรียนมากเลยไม่ได้เกรียนธรรมดา โอ้โห โคตรเกรียนนะอย่างนี้ ก็เนียนอยู่นั่นเนี่ย
เนียนแบบแบบหายไปเลย
หายไปเลย
หายจากแบบเลย
หายไปครึ่งตัว ไม่เกินไม่ประมาณเก้าสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้หายไปเงี้ย
อยู่ไหนแล้วว่าค้นหา
อ๋อ พื้นที่จะหมดแล้วเนี่ย พื้นที่จะเต็มแล้วเนี่ย
ดูข้างแล้ว
คุณเบสพื้นที่จะเต็มแล้ว
เออเออจะเต็ม
พื้นที่จะเต็มแล้วคุณเบสครับ โอ้โห
ไกลแล้วครับ
ชิบหายแล้วครับ มันมาแล้วครับ เสียงมันมาแล้วครับ
ออกมาแล้ว
มัน อยู่ตรงไหนอะ
ไม่เห็นหรอก มันอยู่ตรงนั้น
อ๋อ นี่ไง ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอเค
ไปแล้ว
คุณเข้าจ้าผมไม่เจอ ผมซ่อนเนียนขนาดนั้นเลยเลย อ๋อ อ๋อ ยิง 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 ยิงกล้อง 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 เอา ยิงกล้อง เราเขาจะมองไม่เห็นกล้องนะฮะ เขามองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย เห็นก็เป็นผีลอยกลางอากาศวิ่งตามตูดอยู่นั่นเอง สองวิ วิ่งเล่น
โอ้โห ชนะแบบเกรียน
อ๋อครับ ตามสุดท้ายแล้วมั้งครับเนี่ย คุณไม่เป็นไรครับคุณไม่เป็นคนหาหรือเปล่า
ๆอันนี้ก็ ไม่ครับ ได้
อ่า ซ่อมเหมือนกัน โอเค ซ่อมเหมือนกัน
เรียกว่า
ไปยางรถยนต์เนี่ยแล้วเนี่ย
คือ
ตอนนี้มีคน
มันคือป้ายไอ้นี่
คนหาคนเดียวฮะ ตอนนี้ แล้วผมเกิดแถวๆที่ hunter เลยนะ ลำบากชัวร์อะไรเงี้ย
ไกลครับ เอ้ยตรงนี้อาจจะก็ได้ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้เลยนะ ไหนคุณเบสอยู่ตรงไหนเบสจะลงรูนะครับคุณเบส
ไม่รู้ รู้ไม่อยากลง เป็นป้ายเนี่ยป้าย
ผมเป็นล้อรถกับใครก็ไม่รู้อยู่ในรูเหมือนกันนะ
ไหน เป็นยางใครเป็นยาง
ผมเป็นยาง มันจะเอาโว้ยเกิดตรงนี้เลยโอ้โหตรงนี้เลยเหรอโอ้โหกำลังวิ่งมาพอดีเลย
อ๋อตรงรูด้วย
เบสจะตรงนั้นเบสจะเบสตาย
ฮะ อุ้ย
เห็นเบสแล้วเนี่ย
อืม ที่ถังขยะมันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่า นั่นแหละ ป้ายสีแดงๆ
เบสอยู่ไหน
อยู่ปะอยู่ตรงใกล้ๆรถอะ
ติดเลยเนี่ยดูเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหนอะอ๋ออยู่ไหนอ๋อ ดูดิ ผมกระโดดบันได เยสอย่างเกรียน
ดูคุณเบสครับผมจะโชว์พลังจิตให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เอา เกลียดเดี๋ยวตามตามพี่พิมไปกัน
มันล็อกแค่กดล็อกตั้งค่ารูปแบบนี้จะลอยอยู่กลางอากาศได้
อ๋อเออว่ะ ทำไมไม่ถึง
ตั้งค่ารูปแบบมันจะลอยอยู่กลางอากาศ
ว่าบัก
วันนี้ผมตะเวนไปทั่วแมปนะครับ hunter ยังไม่เจอผมเลย
โอ้ยตรงนี้เหรอ อ๋อ
ไปลงวิธีซ่อนละ เนียนๆเลย
เดิน
เอซีวีจะเปลี่ยนร่างแล้ว
ไม่ชิบหายแล้วไปหาตัวเองก่อน
คุณเมย์ครับอยู่บนกล่องแล้วก็หาร่างเล็กๆเปลี่ยนนะครับมันจะซ้อนกันไปข้างใน
ก็ไปสนีย์เลยนะเออตรงนี้แหละ
เอาเป็นโต๊ะ what the fuck โอเคกูไปแล้วมาอยู่แล้ว เอาเร็วมาเช้าเร็วมันเขาจะยังเมนผมนะผมวิ่งแบบความเร็วแสงเลยฮะ
ตู้ไปรษณีย์อุ้ยโต๊ะมาแล้วอุ้ยโต๊ะมา
โอ้อยู่ตรงไหนดีวะ เพจเอ้ยโต๊ะเหมือนกัน ไอ้โต๊ะเหมือนกันซ้อนกันซ้อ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 นกันซ้อนซ้อนซ้อน ซ้อนนะซ้อน
อืม
เนี่ยเนียนไหมล่ะ <laughs> ไม่อยู่ที่เดียวกันนะครับเราซ่อนด้วยกัน part นี้ไม่มีอะไรฮาเลยอะ
เถื่อนเกิน
นี่ไม่มีการตัดคลิปเลยนะเนี่ย
เถื่อนชิบไก่เลย โอ้โหย โคตรเถื่อน
ผ่านผ่าน
เอาข้างอุ้ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยมันมีคนเป็นนี้ อ๋อไม่ใช่
ใครเป็นอะไรนะเฮ้ยมีคนมี hunter hunter อยู่ข้างบนนี่นะ แล้วก็อีกคนนึงก็เป็น เป็นตู้จดหมายเอ้ยอยู่แถวๆคุณเลยอยู่แถวๆที่เบสคุณเบสเคยอยู่เลย
ชิบหายมันมาหาแล้วครับ
อีกคนนึงเป็นล้อตายแน่เลย
เฮ้ยรอดเหรอ เรียบร้อย ไม่รอดเว้ย
เอาผมคิดว่าคุณเบส
จะรอดไหม
ผมคิดว่าคุณเบสเป็นล้อเป็นเป็นไอ้นี่มันผมโต๊ะ
นะผมเป็นลูกมาจากไหน
อ้าวเป็นกรรม
ตายหาไปแล้วด้วย ก๊อกน้ำแม่งอยู่ในรู
<laughs>
ไอ้นี่
โอเค part นี้ก็
โอเค
สวัสดีครับแล้วก็ลาไปก่อนนะครับอยู่ผมคุณเบสครับลาก่อนลาท่านผู้ชมนะครับ
บ๊ายบายจุ๊บๆครับ
จุ๊บๆโอเคครับเจอกันใหม่ครับใน part หน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย